สวัสดีค่ะ วันนี้มีเด็กๆชุดใหม่นะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ เมียห้าผู้สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สินสอดเท่าไหร่นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นโมเสอิผู้นะคะ อายุ สามจุดห้า เดือนนะคะ เชื่องนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นโมเสอิแบบนี้นะคะ เป็นเพศผู้นะคะ สินสอดอยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะคะ เชื่องตามคลิปเลยนะคะ เป็นกล้องสดนะคะ สีก็ตามคลิปเลยไม่ได้แต่งกล้องแต่งสีนะคะ ถ้าใครสนใจ แอด ไอ ดี ไลน์ ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ โมเสอิผู้ค่ะ สามารถนัดรับได้แถวรามอินทรานะคะ ถ้าใครจะนัดรับหรือว่าจะเข้ามาดูที่บ้านก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นโมเสอิเมียนะคะ ตัวนี้หางขาวทั้งหางนะคะ แต่จะจะมีจุดสีดำนะคะ นี่นะคะ มีจุดสีดำแบบนี้ อาจจะเรียกว่าพายได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเพิ่งเคยเจอนะคะ เพิ่งเคยเจอว่าตั้งแต่เลี้ยงชูก้ามาเพิ่งจะเห็นตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นโมเสอิเมียนะคะ สินสอดอยู่ที่ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัวเมียตัวที่สองนะคะ เป็นโมเสอิเมียเหมือนกันค่ะ อายุ สามจุดห้า เดือนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สินสอดอยู่ที่ สองห้าศูนย์ศูนย์ ถ้าใครสนใจมองหาลูกสะใภ้อยู่ แอด ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ โอ้ ลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ เป็นสีจริงนะคะ ไม่ได้แต่งกล้องนะคะทุกคน สีน้องก็ตามคลิปเลย เชื่องทุกตัวนะคะ อันนี้ปุ้มก็จับครั้งแรกเหมือนกัน แต่น้องก็ไม่ขู่ไม่กัด เชื่องจับได้ ตัวต่อไปเป็นลูซิติกเมียนะคะ อายุ สามจุดห้า เดือนนะคะ สินสอดอยู่ที่ สามห้าศูนย์ศูนย์ งดต่อรองนะคะ เพราะว่าปล่อยถูกแล้ว ที่จตุจักรน่าจะแพงกว่านี้นะคะ ลูซิติกเมียค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นลูซิติกผู้นะคะ เป็นพี่น้องกับตัวเมียตัวเมื่อกี้ ปล่อยที่สองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ถ้ารับแพ็คคู่ก็คือคู่ละห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ถ้ารับแพ็คคู่ก็จะ ลดลงมาหน่อย แต่ถ้าใครเอาไปเข้าคู่ก็แนะนำให้ไปสลับคู่ออกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกัน ลูซิติกผู้ค่ะ อายุ สามจุดห้า เดือน ตัวต่อไป สองตัวนี้เป็น ฝาแฝดกันนะคะ เป็นพี่น้องกัน ลูซิติกเมียทั้งคู่นะคะ อายุ สองจุดห้า เดือนทั้งสองตัวนะคะ ลูซิติกเมีย สินสอด สามห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวละ สามห้าศูนย์ศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้สินสอดที่บอกไม่รวม ค่าส่งต่างจังหวัดนะคะ ค่าส่งก็จะแล้วแต่จังหวัดว่าเท่าไหร่ ก็จะมี สามร้อย สี่ร้อย สองร้อย ก็แล้วแต่จังหวัดนั้นๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยมีรถส่งได้ทุกจังหวัดเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ รถก็จะไม่ค่อยวิ่ง แต่ถ้านัดรับก็นัดรับได้แถวรามอินทรา ลูซิติกเมียนะคะ ตัวที่สอง สามห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ใครสนใจแอด ไอ ดี ไลน์มาได้ค่ะ ในส่วนนัดรับนะคะ นัดรับได้รามอินทราสามเก้านะคะ บิ๊กซีสะพานใหม่นะคะ ห้างเพอร์ลี่มอลล์ ตลาดถนอมมิตรวัชรพลนะคะ เซ็นทรัลรามอินทรานะคะ ถ้าจะเข้ามาดูเองที่บ้านก็ อยู่ที่ สุขาภิบาลห้าซอยห้าแยกสิบสี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้มาอัปเดตเด็กๆชุดใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ